เดี๋ยว
กลัวแกไม่ได้ยิน
กูได้นะ
ลุง และแกเป็นลิเกยังไงหน้าตาคิ้วเคิ้วแกไปไหนหมดอ่ะ
เออ
อ้าวยังไม่หมด
พ่อแกเข้าไปเลยเขาออกมาเนี่ยเงียบพอแอบแกออกมานะโธ่ลองลองที่พ่อ
เออเออแกไปไหนแล้ว
เฮ้ยไปไหน
กูออกมาอยากแซด กูจะได้เข้าไปได้ไหมแซด
จะรีบเข้าไปไหนแล้ว
อะไรเราเรียกทำไมลุง
เอ้านี่มันมีเอ้าเป็นไรอ่ะ
ลุง แกเป็นไรของแก
ติดคอขนมตาล
แล้วกิน
แล้วเล่นเออเล่นลิเกห่วงกิน
เออ
ไม่ได้ห่วงกินแล้วมันมีเวลาว่างก็กินไง
โอ้โถ
เออเขาต้มกินไม่ได้แม่ครัวเขาต้มมาพ่อกินไม่ได้
เออ
อ่ะทำไมกินไม่ได้อ่ะ
อ้าวแม่เอากระบวยมาจะกินไงล่ะ
มีกระบวยมี
มีมี
กระบวยมีเออกระบวยมีแต่ไม่มีจาน
เฮ้ยมีครบแน่
เออ
ลุง
ธุระอะไรลูก
ฉันมีเรื่องทุกข์ใจอะสิทุกวันนี้ฉันอยากจะบวชให้พ่อแต่ฉันไม่รู้จะหันหน้าไปปรึกษาใครไม่รู้จะต้องทำยังไงอะไรบ้างอะลุง
ก็มึงทำไมไม่บอกพ่อมึงเล่า
โอ้โห ลุงก็รู้
เรื่องได้บุญได้กุศลเนี่ยพ่อมึงชอบจะตายไป
ฉันก็ไม่รู้ว่าพ่อจะเป็นยังไงถ้าบอกไปอะลุงจะได้บวชหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้โหได้บวชแน่ได้บวชแน่
แต่เรื่องสำคัญนะสิลุง
ทำไมอ่ะ
ไอ้เสือสิมันจะคอยกีดกันฉันหรือเปล่า
มึงไปกลัวไอ้เสือทำไม ไอ้เสือแบบมันไม่ใช่พ่อใช่พี่มึง
ไม่กลัวยังไงแล้วเขากลัวกันทั้งซ่องโจรเนี่ยลุง
น้องขวดครับพระเอกหน้ามนต์นฤพลพร
เออ
อะไร
ทวีเจ้า
ทุกคนเนี่ยเขา
ไอ้เสือน่ะ
เสือ
กลัวกันหมดนะพ่อไอ้เสือน่ะ
ใช่
พวกมึงจะกลัวก็กลัวไปเถอะกูนี่ไม่กลัวคน
แม่
ไอ้เสือนี่พูดคำสองคำไม่รู้เรื่องนะกูกูตบป้อมกล้วยแขกเลย
ทำไม
ตบความเขาเมา
เออ
เขามาหากินยากแล้ว
พูดอะไรดูด้วยจี
เออ และไอ้นี่นะแอคนะ
แอคอีก
แอคไอ้ไอ้เลี้ยงมันกับมือเนี่ยยิบหายถ้ารูปร่างดีติดกูสักหน่อยยิงกันนี่อีก
เหรอ
แม่งไม่
กูว่าเสด็จว่ะลุงอะ
กูน่ะไม่อยากพูดจริงเลยมึงก็สวยเหมือนกัน
มึงไม่ต้องเลยกูได้ยินเต็มๆเลยมึงด่าไอ้เสือเนี่ยที่มึงด่าเนี่ยเสือไหนมึงจะตบไอ้เสือไหน
เสือหน้าปั๊มไอ้ที่มันใส่ชุดเสือแล้วโบกรถเข้าปั๊ม กูรำคาญกูจะตบมัน
ไม่ใช่ฉันนะ
เออใครจะไปตบลูกตบหลาน
ตาใสๆ
ไทย แล้วมานั่งทำไมเนี่ยพ่อบอกว่าไงซ้อมดาบไม่ใช่เหรอมานั่งคุยไร้สาระอยู่เนี่ย
ใช่
เสียผลประโยชน์เสียเวลาหยิบดาบขึ้นมาซ้อมดาบอยู่นี่
เสือ
อุ้ย
ทำไมวันนี้ใช้ดาบจริงล่ะ
วันนี้ฉันจะใช้ดาบจริงหยิบขึ้นมา
เอาไม้สิ
ไอเสือใจดำต้องทำไม่ได้ไม่นึกเสียดายคนด้าน
ลุง
มันอย่างเงี้ยเนี่ย
เออ
ลุง
นึกดูให้ดีอย่ามีสันดาน
เสือเราเคยใช้ไม้
ขืนทำดื้อด้านถูกด่า หากมึงไม่ขยับ
เสือ
เดี๋ยวกูจับขยี้ไทยเอ่ยไม่มีน้ำยาง
ไอ้เสือ
มันดูถูก
มันจะมากเกินไปแล้ว
ดูถูก
อายชาวบ้านเขาเว้ย
เมื่อได้ฟังคำรำคายนึกเครื่องระคายหลายคัน มึงจะเป็นใครก็ไม่สำคัญที่มากล่าวขานว่าข้า ไอ้ไทยไม่มองจะ ประลองฝีมือหมายลองสักมือ เข้ามา
ไปรับรางวัลก่อนเดี๋ยวค่อยประลองกัน และตาก็ไม่ห่วงรางวัลเลยมึง
ปกติใช้ไม้ซ้อมวันนี้
เออ
เจ้าเสือนึก อยากจะใช้อาวุธจริง
มันใช้มีดจริงนะพลาดพลั้งไปเนี่ยเจ็บไหม
ก็ใช่อะสิพ่อแกห้ามมันหน่อย
แล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เสือมันร้ายว่ากูขี้เกียจพูด
แกแทนที่จะห้ามลูกห้ามหลานพ่อ
เออพี่น้องกันพี่น้องอย่าปลองดองกันเลยลูก
ปอกดองกันสิ โอ้โถ
ลุงมันดูถูกฉันสิลุง
ไม้ยังต่างป้องพี่น้องก็ย่อมต่างใจ
ถูก
ดี ซ้อมกันเข้าไว้
ใครวะน่ะ
เออ
เรื่องนี้มีนินจาเต่าด้วยเหรอ
หลังเขาไม่ดี
อ๋อ
สู้ผ่านไปได้พักหนึ่งในที่สุด
เห็นไหม
เจ้าไทยก็พลาดท่าล้มลง
โอ้โห
ต้องซ้ำสักมึงนี่
พ่อ
มองดูไอ้ไทยหัวใจ สถาน
เฮ้ย มึงจะตะโกนไปถึงไหน
เออ
กูเจ็บใจ ทำไมแล้ว
แหกปากแหกคอ
แหกเออ
เดี๋ยวรถดับเพลิงก็มาหรอกเบาๆก็ได้เดี๋ยวโดนฟัน
ผม เออ
มองดูไอ้ไทยหัวใจสถาน ฝีมือมึงไม่ผ่านเทียมพอ
อ่ะอ่ะลุงเอ้ยลุง
พ่อ
เฮ้ย
แกจะไปไหน
มึงไปไหนเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย
และทำหน้างง
อะไรของมึง
ไอ้เทพ
ทำไม
มึงจำกูได้ไหมเนี่ย
ทำไมกูจะจำมึงได้วะไอ้พองทำไมจะจำไม่ได้
แล้วมึงเป็นอะไร
ก็กูลิเกเจ้าบทบาทกูจะเป็นอะไรไหนเล่า
ฮะ อ๋อลำแบบกี้เนี่ย
เออ
เกเจ้าบทบาท
ลิเกมันต้องมีร้องมีลำ
จำไว้นะลูกนะทุกคนนะเนี่ยลิเกเจ้าบทบาทแต่ตอนนี้มันเล่นเหมือนไม่เต็มบาทแล้วล่ะ
เจ้าบทบาทสิ
ใครว่างมั้งวะ ใครว่างมั้ง
ทำไม
ผมว่างพ่อไหม
ไปตามหมอปลามาทุบไอ้นี่สิ
เขาไม่จะทุบศาลพระภูมิ
ทุบธรรมภูมิไม่รู้
เป็นไรพ่อเป็นไร
ไอ้เทพนี่อัจฉริยะ
ทำไม
อัจฉริยะยังไง
จำเนื้อไม่ได้ลำแม่มไว้
ลุงบอกพ่ออย่าเต็มที่มากเดี๋ยวความดันขึ้น
ไอ้ลูกพี่ไม่ดีพอ
พ่อใจเย็นก่อนจ้า
เสียดายเลือดพ่อลูกใคร ไอ้ลูกกาลีสีเหลืองลายมึงน่ะไม่เหลือ สักลาย
ร้องซะเจ้าภาพคิดหนักเลย
มานั่งหน้าดำทำสันดานช่าง ดื้อช่างด้านหน้าดา
เสือ
มึงก็
ยายไม่ดื่มดำ
เจ็บใจ
ผิดธรรมดาทำให้พ่อด่างอยู่ได้
ซ้ำเติม
เลยทางถากขากทุย
เห็นไหม
โง่เหมือนไอ้ทุยเลยไทย
ไอ้คนขี้แพ้
เฮ้ย
เออ
ไปทางไหนเขาก็ขาเขาก็ถุย
โท
เจ็บใจ
พ่อ มากล่าวกล้าวกายเข้าไปใกล้ๆฟังก่อน
แกยกขาทำไมล่ะพ่อ
หายถ้าบ้วนใส่กูจะถีบให้คว่ำเลย มึงขาดซะจริงๆจังๆเลย
เออ
โอ้โหลิเกจริงจัง
แล้วแกก็แต่งตัวเหมือนถังขยะรุ่นใหม่อะ
น้ำกรดหรือเกลือไม่เหลือสักก้อนกราบตักฝากก่อนไกลๆลูกอยากห่มผ้ากาสาวพัดให้พ่ออุ้มบาทสะพาย
พูด ลูกพ่อ
ใครอยากบวชจ้ะพ่อ
นี่หมายความว่าจะจะบวชให้พ่อ
ใช่จ้ะพ่อ
ชัยโย พ่อแม่พี่น้องฉันจะได้บวชลูกฉันแล้วชัยโย
เห็นไหมพ่อมึงดีใจเห็นไหม
ชัยโย
กูบอกให้บอกซะตั้งนาน
ลูกชายจะบวชให้ฉันแล้วชัยโย
พ่อมึงดีใจเนี่ย
ชัยโย
พ่อมึงดีใจ
ใช่
ชัยโย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทำไม ทำไมเพื่อน
มึงมึงเป็นอะไรก็กูนักหนาเนี่ย
กูดีใจ
ดีใจเฮี้ยมึงไอ้แปรกูไปกระตุกพลึดพลึดเนี่ย ฮะ
ลืมตัวไป
ทิพหายถ้าหลุดไปมึงมีอะไรให้กูไหมเนี่ย แล้วแขนอย่างเงี้ยมึงจะหาที่ไหนให้เหมือนกูเนี่ย
เออ
ทิพหายคนไทยนี่แปลกจริง
ขอโทษ ทำไมล่ะ
ทำไม
ๆโอ้ดีใจก็จะไปแต่ชัยโยชัยโย
อ่า
ทำไมไม่มาชัยนาท
อืม
คำอุทานเขา
แต่ไม่ได้หรอกลูก
มันจะบวชมันจะบวช
อยากจะบวชจัง
จะบวชได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
ก็พ่อไม่มีเงินเลยสักแดงเดียว
เขาจะหนีพ่อไปไหนอ่ะ
เพราะ เออ
กลัวกูถีบไง
เพื่อน พ่อไม่มีเงินจริงเลยลูก
แล้วจะทำไงกันนะจ๊ะ
พ่อ ถ้าหากแม้ว่าพ่อต้องการเงินจะมาบวชพี่ไทยแล้วก็พ่อไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเดี๋ยวฉันรับผิดชอบเองฉันจะไปหามาให้ไปเฮ้ยสั่งลูกน้องออกปล้น
ทำไม
ไป
บวชพี่ชายกู
ไม่ได้นะเสือ
เอาหยุดหยุดก่อน
ไม่ได้นะพ่อ การบวชเนี่ยเป็นการแผ่บุญกุศลให้พ่อแล้วให้ทุกๆคน แต่จะเงินเอามาใช้เนี่ยจะเอาเงินที่จี้ปล้นเอาเงินจากความเดือดร้อนของคนอื่นมามันจะได้บุญจากตรงไหนแล้วจ้ะพ่อ
ใช่ พวกมึงจุดนี้นะ
เอา
จะบวชต้องหาบุญกุศลไม่ใช่หาเวรหากรรมมาใส่ตัวเงินบวชพี่มึง จะต้องเป็นเงินที่บริสุทธิ์เท่านั้น
เงินบริสุทธิ์เฮ้ยลุงเงิน
อะไร
เงินบริสุทธิ์มันเป็นยังไงฉันไม่รู้จักอ่ะ
ไอ้โง่ เงินบริสุทธิ์นี่ก็หมายความว่าเงินที่ยังไม่มีผัว
เออ
ปัญญาอ่อนเงิน
ใช่เหรอ
เงินอะไรของมึงวะ
เอา
แกรู้ไหมเงิน
อืม
เงินบริสุทธิ์เป็นไงนะบอกเขาไป
บริสุทธิ์อะ
ไอ้มันใช่เงินที่ไม่โดนไหม
มึง
มันใช้เท่าไหร่มันใช้เท่าไหร่บวชเนี่ยมันใช้เท่าไหร่ประมาณสิ
จัดงานบวชก็ประมาณว่าเล็กๆหน่อยก็ประมาณล้านสองล้านเนี่ย
ล้านสองล้าน เอ่อ
ทำไมผมผมเอาอย่างนี้แล้วกัน
กูมีล้านสองล้านกูจะมาแหกปากเขียนคิ้วอยู่ตรงนี้เหรอ
แต่มันมันมีล้านหนึ่งแล้วนะมีล้านหนึ่งแล้วนะ
ไหนล่ะ
นี่ไงเนี่ยล้านหนึ่งแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ล้าน
อะไรอ่ะ
อันนี้เมียมันเจ็บมันดึง
ถ้าอยากได้เงินบริสุทธิ์ฟังผมตรงนี้เลยใครก็แล้วแต่นะฟังเลยอยากได้เงินบริสุทธิ์อ่ะ
เออ
ทำไง
มีโฉนดที่ดินก็ได้นะหรือทะเบียนรถก็ได้อะไรก็ได้อย่างหนึ่งนะเอาไปให้กับพรเทพเขาไว้แล้วพรเทพก็จะให้เงินที่บริสุทธิ์กับเรามาพ่อ
อืม เออ อืม อืมใช่
เอาทะเบียนรถ
เออ
หรือไอ้โฉนดที่นา
โฉนดที่ดินก็ได้ที่นาที่อะไรก็ได้
เหรอ เอาไปให้เทพ
เออแล้วเขาจะให้เงินที่บริสุทธิ์กับเรามา
แล้วเอาดอกไหม
ร้อยละสามสิบพ่อ
ไอ้นี่เกินขอบเขต
เออ
ร้อยละตั้งสามสิบ
ใช่
เออ มากกระหมวกกันน็อกอีก
เออ
ไอ้ยิบหายเดียวเดียวเดียวเดี๋ยวกูจะฟ้องประยุทธ์
แกไม่ไปฟ้องประวิตรล่ะปะโถ
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
เข้าเรื่องแล้วเดี๋ยวเข้าคุกกู
เป็นไงบ้างสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
ครับผมและงบประมาณที่เบิกมาแล้วครับผม
เออสวัสดีพี่น้องประชาชนทั้งหมด
ไม่เอานะไปเลยไอ้เสือ ไปหาเงินมาเงินที่บริสุทธิ์คือเงินที่ได้มาจากหยาดเหงื่อแรงงานได้มาด้วยลำแข้งของเรานี่แหละคือเงินที่บริสุทธิ์มันจะไปฉกชิงวิ่งราวเข้ามามึงไปกับหลานเลย มีปัญญาไหม โน่นไปหาเท่าแก่ประเสริฐโน่นเขาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
กูไม่ไปแล้ว
มึงก็ให้ลุงมึงผสมปูน
กูไม่ไปแล้ว
ทำไมไม่ไปอ่ะ
ป่านนี้ยังไม่เห็นหน้าเลย
เดี๋ยวเขาก็มาเขารับแขกอยู่
รับเออ
เขากำลังไปแตกตังค์มึงนี่ไม่รู้เรื่องเลยฮะลุง
อืม
เออ กูไม่ไปแล้วแล้วไม่มีความรู้เนี่ยใครจะรับทำงานเออไอ้
เออ
รับสิมึงก็เป็นคนผสมปูนเขาก็รับอยู่แล้ว
โง่
ผสมปูนแล้วก็หิ้วไปส่งเด็กๆมันให้เด็กๆมันฉาบมันก่อกัน
เออ กูผสมปูนเก่ง
เออ
เพราะกูมีนี่พลั่ว ปะโถ
ไปเลยนะ
ไปไป
ไปเลยนะไปหาเงิน
ใช่
ถ้าไปฉกชิงวิ่งราวจี้ปล้นเข้ามานะพวกมึงหัวแตก
พ่อ
ไอ้หนู
ฟังรู้เรื่องนะ
ไปครับพ่อ
ลูกพ่อ
ไปหาเงินนะ
เข้าบ้านไปเถอะลูก
ไปด้วยกันนะ
ไปพ่อเข้าบ้านดีกว่า
โอ้ยแย่ลูกเอ้ย
เมื่อฟังพ่อชัย
ปีนี้แย่
จะไม่อยู่ช้าจะบรรพชาง พี่ชาย
จะไปหาที่ไหนวะ
ทำไมเสี่ยงเอาพ่อ
อันนี้ติดไอ้เทพอีกแล้ว
ทำไมล่ะพ่อ
อะไร นึกไม่ออก
ลำไว้สิ
เออไอ้โง่
เออมึงไม่เห็นพ่อมึงเหรอน่ะ
รู้แล้วล่ะก็กำลังจะร้องนะแกว่ามัวพูดอยู่เนี่ยก็นึกไม่ออกสิ
งั้นเดี๋ยวกูลำแทนก็ได้เอ้า
เออเออแกรำทีฉันร้องนะ เมื่อฟังพ่อชัยจะไม่อยู่ช้า
เยี่ยม
เพื่อบรรพชาพี่ชาย ถึงแม้ลำบากต้องทำไม่ได้เพราะมีความหมายมุ่งมั่น
ใช่
งานเบาหรือหนักได้มากได้น้อยรอน้องอีกหน่อย ไม่นาน
ไปไปไป
ไปไป
เสี่ยงกันเอาเสี่ยงกันเอา
และเมื่อเจ้าไทยจะบวชไม่มีเงิน